สวัสดีค่ะคุณวินเป็นยังไงบ้างคัะ
สวัสดีคร บครับผมวันนี้วินก็มาร่วมงาน Iconic Craft Coffee Expo นะครับที่ไอคอนสยามนะครับ
อืม
เห็นว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก
ใช่เป็นสายกาแฟเลยตื่นมานี่คือต้องกินก่อนประมาณ2-3แก้วทุกเช้าใช่เป็นคนติดกาแฟเบอร์นั้นเลยครับแล้วก็ตอนบ่ายก็ต้องกินอีกเป็นแบบจะเริ่มผสมนมละถ้าเป็นช่วงบ่าย
โดยกาแฟโดยปกติรสชาติกาแฟของคุณวินจะเป็นแบบไหน
จะเป็นแบบว่าอเมริกาโน่ตอนเช้านะครับ
นะคะตอนนี้นะคะก็ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เดินเยี่ยมชมงานค่ะแล้วก็มาถึงนะคะโซนของ
ครับ ท่านประหลัดเนี่ยก็จะ
ชวนถ้าเวลากินกาแฟนิดนึง
Iconic Place นะคะ หรือ Iconic Bars ค่ะ ก็จะมีเมนูนะคะที่สามารถทานได้เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ
ได้ไหมครับเสียง
ก็จะมี รักแรกจิบนะคะที่ได้มีการนำเสนอไปบนเวทีนะคะ
เพราะฉะนั้นจะชวนท่านประหลัดมากิน
จริงๆแล้วเรามีหลายเมนูนะคะอยากจะให้มาทดลอง
ให้ลูกไปก่อน
โอเค
โอเค
ได้เหรอโอเค
อ่าเมื่อกี้เป็นแบบเป็นสายอเมริกาโน่
ครับ ใช่ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นสายอเมริกาโน่ครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นผสมนมเป็นคาปูชิโน่ลาเต้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็จะ
เป็นคนกินกาแฟเยอะ
กินกาแฟเยอะมากพี่คือผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอแบบตอนเช้ามีกาแฟเข้าร่างกายแล้วมันทำให้เราแบบกระฉับกระเฉงมากขึ้นตื่นมากขึ้นครับ
โดยปกติเป็นคนตื่นเช้า
ปกติตื่นประมาณ8 โมงใช่ก็จะตื่นแบบนี้เป็น routine อยู่แล้วไม่มีงานก็จะตื่นประมาณนี้ครับเพราะว่าเราจะพยายามให้แบบร่างกายมันชินกับเวลาที่เราแบบให้เป็นรูปของมัน
ซึ่งกาแฟช่วยพี่วินได้เยอะไหมคะตลอดการทำงานทั้งวัน
ช่วยมาตลอด <laughs> ก็ต้องมีกาแฟตลอดหรือว่าบางทีระหว่างวันเงี้ยเรารู้สึกเหนื่อยล้าเราก็จะกินกาแฟละ
เออกาแฟกับพี่วินเหมือนกันยังไงอะ
อืม กาแฟกับผมเหรอฮะก็ เออ โอ้เร็วเหลือเกินเลยพี่ฝนพี่ฝนไม่เตรียมเลยจังหวะเนี้ยผมงงละ
แบบเออแบบคนเขาเปรียบเทียบกาแฟทำให้ใจสั่นไงเออ
ครับ ก็เป็นคน active เหมือนกันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าใจสั่นกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปเรื่อยฮะ
อ่ะให้ฝากงานนี้นิดนึง
ครับ ครับฝากด้วยนะครับกับ Iconic Craft Expo นะครับผม Coffee Expo นะครับก็มีร้านกาแฟหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีร้านสุรีด้วยนะครับอยู่ที่นี่ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
เออตอนนี้ก็คือเปิดสาขาช่ำ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ขยายสาขาเรื่อยๆครับจนถึงปลายปีแล้วก็ปีหน้าด้วยครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพยายามที่จะไปให้ครบทุกภาค อยากให้คนไทยทั่วประเทศได้ทานครับ
แต่ที่คือฮาเขาบอกว่าคุณมีรสชาติใหม่
มีรสชาติใหม่
เออทำไมอ่ะกล้วยตากมันคืออะไรอ่ะ
กล้วยตากก็คือผมให้โจทย์ R&D ทีมของผมไปว่าผมต้องการรสชาติประจำจังหวัดของพยายามให้ได้มากที่สุดทุกจังหวัดที่ผมไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะสร้าง signature ของสาขานั้นด้วยแล้วก็อยากให้คนประจำจังหวัดก็ ก็ได้ชิมเลยครับ <laughs> ครับเสียงค่อนข้างหลากหลายนิดนึง เสียงหลากหลายใช่ครับแล้วก็
คนอยากมีส่วนร่วม
จริงๆยังมีอีกหลายรสชาติเลยที่เราจะไปเปิดสาขาในอนาคตพี่ฝนต้องตั้งใจฟังนะเพราะว่า <laughs> มีอีกหลายสาขาในอนาคตครับที่เราจะไปเปิดต่างจังหวัดแล้วก็จะมีเมนูพิเศษสำหรับจังหวัดนั้นด้วย
อืมแต่เริ่มต้นที่อันนี้
ใช่ครับ ใช่เริ่มต้นที่อันนี้จริงๆที่ชลบุรีที่กำลังจะเปิดพรุ่งนี้แล้วด้วยครับก็จะมีเมนูพิเศษเหมือนกัน
พอบอกได้ไหมคะว่าเออเป็นของดีจังหวัดชลบุรีแบบไหนอะไรยังไง
เป็น ขนมไทย
ใช่ ข้าวหลามเขาบอกข้าวหลาม
เฮ้ย
ข้าวหลามเขาบอกข้าวหลาม
ใครพูดใครพูด
เออ อ่ะแปลว่าพยายามที่จะให้พอไปเปิดจังหวัดต่างๆก็คือมี signature
ใช่ครับ ให้มี signature ของแต่ละจังหวัดนั้นแล้วก็เป็นรสชาติท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดครับ
แต่อย่างนี้ก็คือแผนที่จะไปเปิดต่างประเทศก็ดูเหมือนจะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าปีนี้ก็คือเปิดต่างจังหวัดเยอะ
พยายามครับพยายามก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของบริษัทแล้วก็เป้าหมายของแบรนด์ของผมด้วยที่อยากจะไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับ
อืม อืมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งจบไปนะคะ
ครับ ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผม
คุณอาจิน
คุณอาจินใช่ครับผมก็ใครยังไม่ได้ดูนะครับฝากด้วยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับทาง Netflix นะครับครบ5ตอนดูคืนเดียวตอนเดียวแบบทีเดียวรวดเดียวจบได้เลยครับ
เออแต่ที่คือฮาคือรูปที่ลงในไอจีอะค่ะคุณอาจินยังไงอะคะ
ครับ ก็กินไข่ต้มมื้อละ10
มัน
ฟองนะครับก็เลยแบบเก็บรูปนี้มานานมากแบบรอจังหวะรอจังหวะละก็คือเราจะโพสต์เร็วไปไม่ได้เดี๋ยวมันไม่น่าตื่นเต้นนี่เราก็เลยต้องรอแบบใกล้จะ EP สุดท้ายแล้วเราค่อยโพสต์ทีเดียวครับก็เลยได้จังหวะแบบขอโชว์ที่กินไข่ต้มมาซะหน่อย
เออ
นะครับ
<laughs> ทุกคนฮือฮามากเหมือนกัน
<laughs> ครับผมก็พยายามที่จะแบบทำให้ร่างกายมันใหญ่ขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มันก็อะไรฮะ
ก็กำลังดูนะ
<laughs> ครับผมพยายามทำให้แบบตัวมันใหญ่ขึ้น
อื
ใช่ใช่
ม
การรักษาร่างนี้ให้มันอยู่แบบนี้มันยากไหมพี่
ยากมากจริงๆตอนเนี้ยก็ยังไม่ใหญ่เท่าตอนนั้นนะตอนนั้นใหญ่มากเพราะว่าตอนนั้นคือกินไข่ต้มมื้อละ10 ฟองจริงๆอ่ะคือพยายามกินให้ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือยังแบบยังฉีกไปกินอย่างอื่นบ้างกินของที่มันไม่ได้ healthy บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยังอาจจะไม่ได้หุ่นเท่าตอนนั้นแต่ว่าพยายามจะเร่งกลับขึ้นมาอยู่
ทำไมถึงตอนนั้นถึงอยากให้ใหญ่ขนาดนั้น
อยากลอง อยากลองทั้งๆที่ไม่ได้มีซีนถอดเสื้อเยอะด้วยนะ <laughs> ประเด็นนะใส่เสื้อเกือบทุกซีน
เออ
เล่นซะใหญ่เลยครับก็อยากลองดู
อืม
อยากรู้สึกว่าเอออยากจะลองครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบถ้าใหญ่สุดๆของเรามันจะไปได้ประมาณไหนอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกพี่โอเขาบอกว่า พี่วินจะต้องแบบ ไอ้นี่
คือตอนแรกเราก็ยัง เราก็รู้แหละว่าเดี๋ยวพี่โอต้องให้ถอดเสื้อแน่เลยอะไรเงี้ยแบบรู้ในใจเพราะว่าภาคหนึ่งแบบมันมีต้องถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับภาคสองเราก็เลยเตรียมตัวอย่างดีเลยครับเล่นฟิตกล้ามอย่างใหญ่เลยร่างมาและพร้อมร่างทอนปรากฏไม่มีถอดเสื้อเลยผมงงมาก
อ่าอ่า
เออ
คือใส่เสื้อแน่นอยู่ข้างในอย่างเดียวเลย
เออ
เออไม่ได้โชว์เลยเลยโชว์เองเลยแล้วกันนะจริง
เออ แล้วทำไมเราไม่ request บอกพี่โอว่าเราเตรียมมา
<laughs> ฮะมันก็จะดูแบบพยายามเกินไปไงเออ
นี่คือคาดหวังเลยนะเพราะว่าตอนภาคแรกคือแบบอุ้ยอย่างเงี้ยไง
อืม
ใช่ผมก็ในใจผมก็เป็นอย่างนั้นแหละก่อนถ่ายอะแต่พอถ่ายไปเรื่อยเอ้ยไอ้ซีนนี้ก็ยังไม่ถอดเหรอโอเคจนจบแล้วก็ยังแทบไม่ได้ถอดเลยอะไรเงี้ย
เออ ก็เลยถอดโชว์ซะหน่อย
ก็เลยโชว์ช่องทางตัวเองเลยฮะ
เออทำอะไรก็ไฟลุกนะคะ
ครับผมก็หวังว่าจะชอบนะฮะ
อุ้ยถ้าชอบจะทำบ่อยๆเหรอคะ
<laughs> จะพยายามฮะพยายามเพราะมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะสู้กับความอยากกินสิ่งต่างๆของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันกินไข่ต้มแทบจะทุกมื้อจริงๆแล้วก็ต้องยัดเข้าไปในขณะที่เราไม่อยากกินอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นใช่ครับ
แต่
แล้วเออแล้วร่างที่ได้มามันได้มันใหญ่ตามที่เราตั้งใจมันไหม
เรา
ใหญ่นะก็โอเคเลยนะตอนนั้นโอเคเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะลองดูว่าถ้าจะทำให้แบบร่างเราใหญ่ขึ้นอ่ะเราจะต้องกินเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็ ตอบโจทย์ตอบโจทย์
เออแล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้พยายามอยู่ครับพยายามจะกลับไปอยู่
ไม่เพราะว่าถามองค์ชายแต่ละองค์เขายกให้คุณเบอร์หนึ่งนะคะที่เขาฟิตกันมาเขาบอกว่าแบบเขายกให้คุณ
จริงเหรอ อืมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อุ้ย
<laughs> ไม่หรอกแต่ว่า คือตอนนี้ก็ยังไม่เท่าตอนนั้นนะเอาจริงๆแล้วใช่เพราะตอนนั้นคือแบบวินัยสูงมากแต่ว่าตอนนี้พยายามจะกลับไปให้เป็นเหมือนตอนนั้นอยู่ครับ
แต่ถ้าเราไม่เท่าตอนนั้นเราจะอุ้มนางเอกขึ้นมาได้หรอ
พยายามพยายาม เอารู้แล้วเหรอครับว่าผมจะต้องอุ้มหรือไม่ต้องอุ้มผมไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจเฮ้ยแต่ว่าทุกคนก็ฟิตหุ่นกันเต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนี่โอ้โหตอนไปแบบไปเวิร์กช็อปไป
เดา
training ต่อยมวยก็ไม่ธรรมดานะใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามกันก็โหทรงดีกันมากๆครับ
เพราะเท่าที่เห็นที่คุณไปแบบเวิร์กช็อปไปปีนป่ายไปต่อยกันนี่ก็คือแบบแต่ละคนทุ่มเทมากนะคะ
ใช่ ทุ่มเทมากก็คือมันหนักทั้งแบบนอกจาก skill การแสดงแล้วยังร่างกายของเราอีกที่ต้องเตรียมให้พร้อมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า period
อืม
มันก็เลยสถานที่แต่ละที่เราจะต้องไปถ่ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างโหดแล้วก็ค่อนข้างร้อนมากๆนะครับอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะครับ
แต่ดีใจด้วยนะคะพอได้เลิก VQ 1แล้วอุ้ย
<laughs> ในที่สุดฮะในที่สุด
โยนพูเลยอ่ะ
เลื่อนมาเป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ยครับก็ดีใจครับที่ได้เปิดกล้องสักทีครับ
ยังอ่ะ ก็คือแต่ว่าคุณวิน คุณวินได้เริ่มเข้าฉากยังคะ
ผมยังไม่ได้เริ่มเลยฮะแต่ว่าใกล้แล้วเหมือนกันครับของผมก็จะเป็นอีกคิวถัดไปที่จะมีการถ่ายทำก็น่าจะเริ่มมีวินแล้ว
รอดูเลยนะคะ เพราะค่ะขี่ม้ากับรำกระบี่
<laughs>
รำเนี่ยอยากดูเลย
ขี่ม้าน่าจะได้อยู่แต่รำนี่ไม่มั่นใจฮะ
เออ เออจะได้ไปเรียนบ้างไหม
<laughs> ต้องรอดู เรียนด้วยครับคือตอนที่เราไปเรียนต่อยมวยเขาก็สอนด้วยสอนเจิงสอนฟ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
อ่ะอีกอย่างขอถามเลยที่มีคนพูดถึงคุณแม่
ครับ
ที่เราไปเบนต่อแบบแซ่บๆไป
เอ
ครับ
เถอะ
อ
ได้ครับ
คือยังไงก็ไม่เลิกใช่ไหมคะ
คือยังไงก็ไม่ยอม
มีคนติดต่อขอเลิกบ้างหรือยังคะหรือว่ามีแต่คนบอกว่าไม่
ใช่
ไปแล้วกัน
เลิก
ไม่มีเลยมีแต่คนทักมาว่าจะให้เท่าไหร่
เออ อ่ะตรงนี้เลยเท่าไหร่ว่ามาเลย
<laughs> ผมบอกว่าให้มากกว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเงินอย่างเดียว
เออ
นะครับเราอาจจะให้เป็นหุ้นไหมเออให้มาทำงานไหมให้มาเป็นพนักงานบริษัทเราไหม
เออ
เนาะเดี๋ยวเปิดอีกไหน
<laughs> มันไปได้หลายอย่างไปได้หลายอย่าง
แต่ถ้าจะเป็นสะใภ้ของบ้านพี่วินนี่คือ ยังมีโอกาสอยู่ไหมคะคิวยาวไหมคะ
ครับ โอ้ก็ ต้องลองถามคนที่ต่อดูครับ
เออ
<laughs>
รีวิวหน่อยถ้าเป็นสะใภ้บ้านนี้จะ
ครับ
มีดีอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างสมนาคุณหน่อยสิ เพราะว่ามีฉะนั้นเขาบอกแล้วนะว่าคุณแม่
ครับ ได้อะไรมาง
เออคุณแม่
ครับก็
เออ
ผมว่าผมก็จะดูแลให้สบายที่สุดไปตลอดชีวิตครับ
เออ อ่ะ
แล้วนะ
คิวยาวไปถึงดวงจันทร์ละโอเค
<laughs>
อ่า
ครับ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่วิน